ตัดลองทรงสิจะได้หล่อนะ
ไม่เอามันยังเล็กไปลองทรงเนี่ย
ก็ตัดไม่เก่งตรงนี้ เนี่ยซอยอย่างนี้แล้วก็ตัดเออนี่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  ไปจับรถชนกันนะ นั่งลงคุณนางจะบอกแม่ทำลูก ต้องตัด จับเออนั่นน่ะจับ
คุณรู้หรือไม่ว่าในบรรดาสิ่งของเครื่องใช้ที่ผลิตจากพลาสติก บางชนิดอาจปนเปื้อนพิษร้ายที่เป็นอันตรายต่อคนที่คุณรัก โดยเฉพาะสารเคมีที่ชื่อ BPA BPA เป็นสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตพลาสติก ชนิดโพลีคาร์บอเนตและอีพ็อกซีเรซิน เพื่อให้พลาสติกมีความแข็งและใส เช่น ขวดนม กระติกน้ำ ทัพเพอร์แวร์ รวมถึงเครื่องดื่มกระป๋อง และอาหารกระป๋อง ก็มีสาร BPA ฉาบอยู่ที่ด้านในผลิตภัณฑ์
จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่เรานี่จะมีกลไกในการกำจัดสาร BPA ที่ ที่จะรวดเร็วแล้วก็ได้ง่ายกว่าเด็กนะครับ เพราะว่าจะมีการขับถ่ายออกทางไตนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยฮะเด็กอายุเล็กๆนะฮะประมาณแรกเกิดจนถึงสามปีเนี่ย ตับไตของเขายังทำงานไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่ามีการได้รับสารเข้าไป มันจะมีโอกาสสะสม แล้วก็ส่งผลให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของร่างกายได้ ทุกวันนี้เราก็ ดื่มน้ำอัดลมกระป๋องเนี่ยก็จะได้รับ BPA จากสารที่อยู่ข้างใน กินอาหารกระป๋องก็ได้รับ BPA นะครับ เราดื่มน้ำขวด ขวดเพชรเนี่ยขวดใสเนี่ย ก็มี BPA อยู่ เด็กที่ ได้รับสาร BPA เข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็จะมีความเป็นสาวเร็วขึ้นกว่าปกติ เช่นอายุ สิบสอง ปีก็อาจจะมีประจำเดือนมาแล้วนะครับ คือมีความเป็นสาวเร็วขึ้น เด็กผู้ชายเนี่ยก็ จะมีปัญหาเรื่องอสุจิลดลง อาจจะไม่เป็นหมันได้ หรืออาจจะมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนทางเพศ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากสาร BPA เป็นสารแต่งเติมลงในภาชนะพลาสติก เมื่อเกิดรอยขีดข่วน หรือได้รับความร้อนก็อาจทำให้สาร BPA ปนเปื้อนเข้าไปในอาหารหรือน้ำดื่มได้ อันตรายจากสาร BPA นอกจากจะมีผลต่อระบบต่อมไร้ท่อ ฮอร์โมน และระบบสืบพันธุ์แล้ว ยังมีผลกระทบต่อสมอง สติปัญญา การเรียนรู้ และการจดจำ นอกจากนี้ มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย ได้ศึกษาวิจัยพบว่าสาร BPA มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กเมื่อเติบโตขึ้นอีกด้วย
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าทุกบริษัทมีการปรับตัวนะครับ บริษัทที่ผลิตขวดนมที่ปลอด BPA นี่เขาจะมีป้ายติด ว่า BPA free แล้วก็สังเกตจากป้ายนี้ก็ได้ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องอยู่นะฮะอาจจะเป็นตัววัดได้ตัวหนึ่งว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูที่ฉลากด้วยว่าเป็นพลาสติกชนิดอะไร BPA นอกจากเจอในขวดนมจะไปเจอในอาหารกระป๋อง เจอในขวดน้ำขวดเพชรขวดใสนี่ก็พบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเพื่อลดความเสี่ยงนะฮะ หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรควรจะลดการกินอาหารที่บรรจุในภาชนะพวกนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนเข้าสู่น้ำนม หรือปนเปื้อนเข้าสู่สายรกผ่านสายรกเข้าไปในลูกในครรภ์ได้นะครับยิ่งอาหารกระป๋องที่เป็นกรดอย่างเช่นปลากระป๋องนี่มันยิ่งกัด สารออกมาได้เยอะเลยนะฮะ หรือไม่ก็พวกน้ำอัดลมกระป๋องเนี่ยหรือน้ำดื่มบรรจุขวดใสเนี่ยก็เสี่ยง ถ้าเป็นไปได้ควรจะดื่มจากภาชนะที่เป็นขวดแก้วนะครับหรือหรือเป็นอาหารที่ไม่บรรจุกระป๋องหรือเป็นกระป๋องที่เขียนว่า BPA free
วันนี้คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรักแล้วหรือยัง โปรดหยุดคิดสักนิดก่อนใช้พลาสติกปนเปื้อน